ทุกๆคนรู้หรือเปล่าครับว่าในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของเมืองเบโลบอกที่อัปเดตมาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นั้น เราสามารถดูรูปภาพผู้พิทักษ์สูงสุดรุ่นที่แปด cyrille ได้ด้วยนะ โดยที่รูปภาพของเธอนั้นจะตั้งอยู่ในโซนประวัติศาสตร์ของเมืองเบโลบอก และนี่คือรูปภาพของผู้พิทักษ์สูงสุดรุ่นที่แปด cyrille ผู้ไร้เดียงสาครับผม เอ่ม คนเดียวกันจริงปะเนี่ย โดยที่เราสามารถไปหาอ่านประวัติของเธอได้ที่ใต้รูปภาพด้วยนะ ประวัติของเธอก็จะเขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์คร่าวๆที่เกิดขึ้นกับเธอในอดีต ในคลิปที่แล้วที่ผมทำไว้นั่นแหละ ซึ่งพอเราอ่านจบเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เนื้อหามันเหมือนขาดหายอะไรไปหรือเปล่า เราก็เลยต้องไปถามอัลดันที่เป็นหัวหน้าของพิพิธภัณฑ์ในขณะนั้น ซึ่งเราจะมอบหลักฐานสองชิ้นให้แก่เจ้าตัว นั่นก็คือไดอารี่แล้วก็จดหมายที่ได้รับมาในเควส ภาชนะแห่งสามัญเควสที่แล้วนั่นแหละ พออัลดันได้รับหลักฐานสองชิ้นนี้เขาก็จะนำไปแจ้งกับป้อมคิวริโพสแล้วก็จะกลับมาแก้คำอธิบายประวัติของ cyrille ให้เรา ซึ่งคำอธิบายที่แก้ใหม่ก็มีดังนี้ครับ ชีวิตของท่านคือโศกนาฏกรรมแสนธรรมดาที่มีการพลิกผันขึ้นลง การปกครองของท่านทำให้ชาวเมืองของเบลบอกต้องพบเจอกับความยากลำบากมากมาย cyrille ในวัยเด็กมีคุณสมบัติที่ธรรมดาแต่กลับถูกเลือกมาแบบจับพลัดจับผลู และกลายเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งผู้พิทักษ์สูงสุด ในขณะนั้นความไร้เดียงสาและความใจดีของท่านก็ได้ถูกคนชั่วที่อยู่ในตำแหน่งสูงหลอกใช้ โดยอีกฝ่ายได้ยึดเอาอำนาจไว้กับตัวเองทั้งหมด และคอยเป็นคนผลักดันนโยบายกดขี่ชาวเมืองเพื่อตอบสนองต่อความโลภของตัวเอง ในที่สุดเปลวไฟที่ถูกกองสุมไว้ก็ระเบิดขึ้น ในค่ำคืนหิมะอันเงียบสงัด cyrille ถูกคนของตัวเองปลิดชีพ ท่ามกลางละครหลอกลวงที่ถูกวางแผนไว้อย่างแยบยล ผู้คนในสมัยนั้นต่างก็ดีใจกับการจากไปของทรราช และในอีกร้อยปีต่อมา ผู้คนก็ได้เขียนเรื่องราวของท่านไว้เพื่อเป็นบทอาลัยแห่งยุค cyrille แลนผู้ไร้เดียงสา ต่อมานักเดินทางจากดวงดาวก็ได้ค้นพบเบาะแสว่าที่แท้จริงแล้วเสียงสะท้อนของ cyrille นั้นยังคงวนเวียนอยู่ในมิติแฟรกเมนตัมที่แตกสลาย และไม่เคยจางหายไป เธอคนนั้นได้ช่วยเหลือดวงวิญญาณที่เคว้งคว้างไร้หนทางให้ได้พบกับความสงบและยุติชีวิตที่อ้างว้างของท่านลง หากบนโลกใบนี้มีเตียงอุ่นๆให้วิญญาณได้หลับไหลอยู่จริง ก็ขอให้เมื่อท่านหลับตาลงในครั้งนี้ จะสามารถอำลาโชคชะตาที่แสนอ้างว้าง และหลับฝันไปพร้อมกับรอยยิ้มได้